เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ นะสมัยลุงตู่ ชนะเลือกตั้งมาแล้วก็รวมเสียงได้เกิน250สวก็ยกมือพรึบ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 250หมดเลยทำไมไม่ถามอ่ะ นะว่าลุงตู่เคยยึดอำนาจมาไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีทำไมไม่พูดกันนะเพราะอะไร ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพ่อเขาหรือเปล่าพูดแค่นี้ฟ้องหมิ่นประมาทนะ ผมก็เลยมีความเห็นส่วนตัวว่าเป็นพ่อเขาหรือเปล่า นะครับ นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเรื่องกฎหมายเรื่องการเมือง นะครับนะเราก็ดูแล้วเนี่ยมันก็ถูลู่ถูกลางไปพรรคเพื่อไทยก็พยายามจะเรียกคนนั้นคนนี้มาแล้วก็พยายามที่จะสลัดพรรคก้าวไกลออกไปหรือเปล่าความเชื่อของผมนะคุณทำแบบนี้เหมือนกับว่าคุณ ดูแล้วก้าวไกลเนี่ยมันเป็นภาระหรือเปล่าคุณอยากจะจับมือกับภูมิใจไทยหรือเปล่าอยากจะจับมือกับรวมไทยสร้างชาติไหมถ้าคุณไม่อยากจับมือแล้วคุณจะไปเชิญเขาทำไม เชิญเข้ามาเนี่ย พรรคโน้นพรรคนี้พาเนี่ยแสดงว่าคุณจะจับมือกับเขาหรือเปล่าคุณจะสลัดก้าวไกลทิ้งหรือเปล่ามันดูออกนะ มันดูออก นะพี่น้องดูออกไหมล่ะผมดูมันเหมือนดูออกนะ จุกรู นะพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อใคร เนี่ยคนก็สงสัยพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อใครคุณทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าก็ฝากคนอีสานเนี่ยลองไปถามสสของพรรคเพื่อไทยด้วยว่าคุณอยากให้ พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับอนุทินไหม กัญชาเสรีหรือกัญชาอะไรก็ไม่รู้อะ กัญชาทางการแพทย์หรืออะไร คุณอยากให้เขาไปจับมือกับลุงป้อมไหม ก็แล้วแต่ไปถามเนี่ยคนอีสานอะตอนเนี้ย นะการที่พรรคเพื่อไทยจะอะไรยังไงเนี่ยต้องเอาที่อีสาน นะครับนะ ก็ให้ความรู้กันนะครับ หลายคนก็บอกว่าก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านก็ยังไม่เสมอไปนะครับมันอยู่ในขั้นของการเจรจาต่อรองแล้วก็ก้าวไกลต้องกดดันผ่านประชาชน ในเมื่อ นะครับในเมื่อสวมันไม่เอาเราเราก็ต้องมาจากประชาชนจุดแข็งเราเราก็ต้องฟ้องประชาชน ถ้าประชาชนเขากดดันมากๆมันอยู่ไม่ได้ไม่แน่ มันอาจจะยอมก็ได้ นะครับ นะเราต้องเน้นไปที่ประชาชนเป็นหลักนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับให้ความรู้ทางกฎหมายกันนะพรุ่งนี้ผม9 โมงเช้าผมจะไปบรรยายกฎหมายที่ เขาพระตำหนักโรงแรมจำไม่ได้แล้ว นะเป็นไปพัทยาพรุ่งนี้9 โมงเช้าถึงเที่ยง ใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างๆมีความทุกข์ความร้อนก็ นะ ติดต่อสอบถามอะไรมาได้นะยินดีให้คำแนะนำปรึกษาหารือไม่เสียสตางค์นะใครได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ ปรึกษาได้เข้าใจเป็นกำลังใจให้คุณพิธา คุณพิธาบอกว่าผมไม่ยอมมันจะถีบผมลงจากเรือได้ยังไง นะ จะถีบประชาชนลงจากเรือได้ยังไง นะไม่ยอม นะครับวิโรจน์ก็ไม่ยอม นะ ผมจะไม่ยอมออกไปถ้าออกไปประชาชนจะแดกอะไรวิโรจน์พูดถูก ประธานสภาเราก็ไม่ได้เขาไม่ให้เราเป็นให้วันนอเป็นพอวันนอเป็นก็ใจไม่ถึง นะนายกเราก็ไม่ได้เขาสกัดกั้น นะศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่กกต.ก็เร่งสอบสวนเหลือเกิน3 วัน 3 คืนเลย นะ ร่วมรัฐบาลเขาก็ไม่เอาเขาก็กาหัวแล้วไม่เอาสรุปแล้วก้าวไกลไม่ได้เลย ได้ใจประชาชนอย่างเดียวก็ต้องเป็น นายกในดวงใจประชาชนเป็นสส ของพี่น้องประชาชนในดวงใจ ก็อย่าไปท้อก็สู้ต่อไป ก็ตอนนี้ก็ต่อรองไปแต่ดูว่าลำบากหัวหน้าพรรคบางพรรคนั่งแถลงข่าวยังบอกเลยก้าวไกลออกไปซะนะสละไปสละไป คือมันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับแค่นั้นแหละ นะก็เรียนรู้ต่อไปนะครับว่าเดี๋ยว4 ปีข้างหน้า นะ4 ปีข้างหน้าจะทำยังไงให้ แลนสไลด์ รักษาผลงานภาพลักษณ์ ไว้ จริงไหมครับพี่น้อง ได้อันดับหนึ่งแต่โดนถีบหัวส่งพี่น้องประชาชน นะครับ นะ ได้อันดับหนึ่งแต่โดนถีบหัวส่งและตอนนี้ แทนที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะถีบหัวส่งโดยตรงกลับมีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคบอกว่า นะเสียสละครับเสียสละแปลว่าถีบหัวส่งใช่หรือไม่ มาพี่น้องประชาชนว่าไงอ่ะเสียสละเสียสละครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนที่มาพูด เพื่อไทยไม่กล้าพูดเพราะเดี๋ยวทัวร์ลงแต่พรรคบางพรรคที่ร่วมรัฐบาลที่1 ใน 8ก็ บอกเสียสละนะก้าวไกลนะเสียสละเสียสละ อย่าไปฟังด้อมส้มเยอะนะ ก็เดี๋ยวนี้จะมีคนแบบคล้ายๆว่า พูดแทนหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ ก็มีคนที่1 ใน 8ก็เริ่มพูดแล้วให้เสียสละ มันก็ดูแปลกๆแล้วก็มาด้วยกันอยู่ดีๆให้ไปเสียสละ วันนอนี่ก็ ก้าวไกลก็เลือกไปเชิญไปเป็นประธานสภาแต่ใจไม่ถึง ว่าไป นะ เลือกมาเป็นรัฐบาลชนะเลือกตั้ง กับโดนถีบไปเป็นฝ่ายค้านก็ต้องเก็บไว้คิดแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร นะครับ บางคนบอกคนบางคน เป็นศรีธนญชัยหรือเปล่าบางคน หน้าไหว้หลังหลอกหรือเปล่าบางคนทองลอกหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่นะก็อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาก็จะมาฟ้องมาร้องเอากลางๆ นะครับ นะครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องสวเท่าไหร่นะอย่าไปพูดถึงเรื่องอนุทินลุงป้อมเลยแม้กระทั่ง พรรคที่ขี่จักรยานด้วยกัน8พรรคเนี่ยพรรคที่ MOU เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะหักหลังกันแล้ว เริ่มจะออกลายแล้ว เริ่มจะซัดพวกเดียวกันแล้ว มาด้วยกันตอนนี้กลับกลายเป็นว่า จะเริ่มถีบหัวส่งพวกเดียวกันแล้ว ยุบสภาได้ไหมมันก็ต้องมีนายกก่อนจะยุบนะ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่มันต้องมีนายกสิ แล้วเขาจะยุบหรือ บางคนบอกประชาธิปไตยเริ่มกลายพันธุ์เป็นเผด็จการหรือเปล่าครับ สงสารก้าวไกล นะจากสงสารเปลี่ยนเป็นให้กำลังใจดีกว่า สงสารแล้วดูแย่นะต้องแบบ ให้กำลังใจในการที่จะทำหน้าที่ต่อไป ก็เจรจากันต่อไปเขาก็บอกแล้วนี่มี สาม ซีนาริโอ นะแบบที่หนึ่ง เดี๋ยวไปคุยกับสสไปคุยกับภูมิใจไทยเอามาร่วมรัฐบาลแล้วเขาจะเอาก้าวไกลเขาไม่เอามันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับต่อไปก็ไปคุยกับใครคุยกับสวสวจะเอาไหมเขาก็ไม่เอา ถึงแม้จะลดเพดานลดอะไรต่างๆไม่แก้112เขาบอกไม่ได้ไม่ได้มันตรึงตาถาวรไปแล้วมีคนเขาบอกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะ แก้ไม่แก้112เขาก็เป็นไงเขาก็ ไม่ให้ร่วมรัฐบาล เขาจะให้เป็นฝ่ายค้านก็แค่นั้น นะ ก้าวไกลไม่ต้องถอยนะครับหลายคนก็ให้กำลังใจ นะ สถานการณ์แบบนี้ถ้าลุงป้อมเป็นไม่ได้บางคนก็ถามว่าอนุทินจะได้เป็นไหมมันก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้อนุทินก็อาจจะเป็นไปได้ นะเพราะอนุทินก็สายเดียวกับลุงป้อมอยู่นะก็เป็นไปได้ก็บ้านเมืองเราก็เป็นไง นะเหมือนเดิม เป็นไงที่ผ่านมานี่สาธารณะ10 ล้านล้าน ก็ใช้หนี้กันต่อไปนะครับ10 ล้านล้าน นะเศรษฐกิจก็เป็นไงตกต่ำเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ การท่องเที่ยวแย่หรือเปล่า นะทุนผูกขาดก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะทุกคนก็รวยขึ้นทุนพลังงานรวยเหล้าเบียร์รวย ประชาชนยากจนหรือเปล่าว่ากันไป ร้องเพลงอย่าปล่อยมือ อะไรวิ่งได้ที่หนึ่งแต่ได้เหรียญทองแดงอ๋อนะครับ ทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับ การเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของนักการเมืองไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนจริงหรือเปล่าครับ พี่น้องว่าจริงไหมล่ะ ทุกวันนี้ก็ตกลงกันมีแต่เรื่อง นะเจ้าของพรรคหนึ่งอยากกลับบ้านเจ้าของพรรคหนึ่งอยากนะอยากเป็นนายกนะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าของพรรคหรือเปล่า ไม่รู้พี่น้องคิดดูอ่ะนะ อุตส่าห์วิ่งจนชนะคนแพ้ได้เหรียญทอง เลือกตั้งมาได้ที่หนึ่งกับ โดนผลักไปเป็นฝ่ายค้านชนะเลือกตั้งแต่ให้ไปเป็นฝ่ายค้าน ก็น่าจะมีประเทศเดียวในโลก นะ เป็นเรื่องที่แปลกต้องเป็นกำลังใจให้เขานะครับ พรรคภูมิใจไทยจะได้กระทรวงใหญ่ดูแลกระทรวงคมนาคมมีงบประมาณเยอะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ นะครับ นะครับ พี่น้องประชาชนเขาก็เดือดดาลกันเหลือเกินนะ นะครับ นะต้องสู้ๆกันนะมีกำลังใจนะ ทำมาหากินใช้หนี้กันต่อไป นะครับต้องทำมาหากินใช้หนี้กันต่อไป นะครับพี่น้องสู้กันต่อไปอย่าไปท้อถอยนะ ผมเองก็ออกกำลังกายทุกเช้าเมื่อเช้าก็ออกกำลังกาย ตอนนี้มิจฉาชีพมาเยอะพี่น้องระวังหน่อยครับมิจฉาชีพเยอะมากเลย มิจฉาชีพที่มาจากคนดังๆก็เยอะ นะไปฟอเร็ก 3D อะไรดาราไปชักชวนคนเล่นการพนัน อินฟลูเอนเซอร์ชักชวนคนเล่นการพนันชักชวนคนลงทุนอะไรพวกนี้ก็ต้องระวัง นะติด